สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในตำแหน่งสองตัวล่างรัฐบาลนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ฟันธงตัวเลขกันนะครับเราจะมาดูว่า วันที่สองพฤษภาคมงวดหน้า มีเลขตัวไหนบ้างที่เราควรนำไปพิจารณากันนะครับ สูตรตัวนี้นะครับเวลาคิดออกมาแล้วนะครับตามตัวอย่างที่เราได้เห็นตรงนี้นะครับมีแค่สามชุดเท่านั้น นะครับสองตัวล่างนะครับเราถูกได้หนึ่งในร้อยนะครับมีหนึ่งร้อยประตูถูกได้หนึ่งประตูนั่นเองนะครับจะถูกง่ายกว่าสามตัวนั่นเองนะครับ สามชุดนี้จะมีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลได้แบบนี้ นะครับงวดนี้ห้าสี่ นะครับงวดนี้ก็สามสองนั่นเองนะครับ งวดนี้สามหกนะครับงวดที่แล้วก็จะเป็นเลขแปดห้านั่นเอง แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับวิธีการคำนวณตัวเลขนะครับตามตัวอย่างที่เราได้เห็นตรงนี้นะครับเลขทุกตัวมีที่ไปที่มานะครับทุกคนสามารถคิด และคำนวณด้วยตนเองได้ นะครับแล้วงวดถัดไปหลังจากวันที่สองไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะจำวิธีการคิดแล้วไปนั่งคิดด้วยตนเองได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูสัก สองสาม งวดนะครับให้ทุกคน รู้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขนะครับทุกคนจะได้คิดได้นะครับ เวลาหลังจากออกจากงวดนี้ไปแล้วนะครับ ผมจะยกตัวอย่างจากวันที่สิบหกมีนาคมกันแล้วกันนะครับงวดนั้นออกสามสองนะครับ ก่อนคำนวณทุกครั้งนะครับผมย้ำเสมอนะครับรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างโดยเฉพาะเลขหน้าหนึ่ง สองท้ายหนึ่ง สองห้ามสลับกันนะครับ เพราะว่าบางเว็บไซต์เขาจะเอาตัวมีตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า อันนี้ตัวรางวัลก็ถูกเหมือนกันนะครับแต่กองสลากตักตัวนี้ก่อนเราต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับถ้าเราเรียงผิดเลขจะคลาดเคลื่อนนั่นเองนะครับ วิธีการคำนวณนะครับใครที่ ดูในงวดที่ผ่านมาก็คงจะพอจำได้นะครับ เราใช้ปีพศในการตั้งตัวเลขนะครับหลักสิบตรงนี้ส่วนหลักหน่วยก็ตั้งพศเหมือนกันแต่เป็นแค่สองหลักคือหกแปด นะครับ หลักสิบใช้จุดเดิมนะครับให้ดูที่ เลขหน้าครั้งที่สองหลักร้อยตรงนี้ แล้วก็หลักสิบหลักหน่วยบวกกัน แบบนี้ ส่วนหลักหน่วยนะครับให้วงไปที่หลักหน่วยสองตัวล่างไปบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งของเลขหน้า นี่จุดแรกนะครับจุดต่อไปไปดูหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าบวกหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง ตรงนี้ เรามาตั้งตัวเลขกันเลขเก้ามาตั้งตัวนี้นะครับสองบวกเจ็ดได้เก้าเช่นกัน สองบวกเก้า สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับสองบวกเก้า สิบเอ็ดคือหนึ่งตั้งแบบนี้ นะครับบวกลงมานะครับได้สิบสี่นะครับให้บวกลงมาแบบนี้นะครับเก้าบวกหกได้สิบห้า สี่บวกห้าจะได้เก้า เก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองแล้วก็เป็นสามนะครับหลักสิบจะมีห้าตัวนะครับแบบนี้ ส่วนหลักหน่วยนะครับหนึ่งบวกหกได้เจ็ดนะครับหนึ่งบวกแปดได้เก้า เจ็ดบวกเก้านะครับจะได้เท่ากับเลขสิบหกก็คือหกนั่นเองไม่มีตัวทดนะครับแล้วเพิ่มเป็นเจ็ดเพิ่มเป็นแปด หลักหน่วยนะครับเราฟันธงไปเลยนะครับสามตัวแบบนี้ นะครับถ้าจับคู่กันก็จะเป็นสิบห้าชุดนั่นเองนะครับแต่ทีนี้สูตรของเราไม่จำเป็นต้องเลือกสิบห้าคู่นะครับ เหลือแค่สามชุดเพราะเราจะฟันธงหลักสิบมาแค่ตัวเดียวมาวางข้างหน้า นะครับ จุดสุดท้ายที่คู่กับเลขแปดตัวนี้งวดนี้เป็นเลขห้า นะครับเป็นเลขห้านะครับห้าบวกแปดได้เท่ากับเลข สิบสามก็คือสามนั่นเองนะครับสามตัวแทนเป็นเลขแปด นะครับคำว่าตัวแทนนะครับผมอธิบายทุกงวดนะครับผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนั่นเอง สามบวกห้าได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสามนั่นเองนะครับ วิธีการฟันธงตัวเลข ข้างบนกับข้างล่างตัวไหนที่มาพร้อมกันตัวนั้นจะเป็นตัวที่เด่นที่สุด จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น เราก็นำเลขสามตัวนี้ไปวางข้างหน้า หลักหน่วยที่เราเลือกเอาไว้นั่นเองแบบนี้ เราก็ได้เลขสามชุดไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดถัดไปนั่นเองนะครับเราคิดจากสิบหกมีนาออกวันที่ หนึ่งเมษายนนะครับออกสามสิบหก นะครับหนึ่งเมษายนนะครับออกสามสิบหกแบบนี้เราตัดเลขถูกต้องนะครับเลขสามเลขหกก็มีนะครับหลักหน่วยแบบนี้ เรานำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เราเลือกไว้นะครับ ไปขึ้นเงินได้นั่นเอง นะครับผม งวดถัดไปเราจะคำนวณอีก เราก็ไปจดข้อมูลที่กองสลากออกมาให้ถูกต้องตามที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับเรียงให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ เราก็นำปีพศมาตั้งเหมือนเดิมนะครับห้าหกแปดแล้วก็หกแปด ตำแหน่งเดิมนะครับครั้งที่สองเลขหน้าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบวกกันนะครับ หลักหน่วยสองตัวล่างนะครับบวกหลัก สิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้าแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นะครับนี่คือจุดที่เราต้องใช้ทุกงวดนะครับ เลขเจ็ดนะครับหกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสามได้เก้านะครับแล้วก็หกบวกหกได้สิบสองนั่นเอง บวกลงมานะครับได้สอง ได้สองนะครับสองบวกสองได้สี่ สี่เพิ่มเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปด นะครับหลักสิบมีห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยบวกกันได้ห้านะครับ บวกกันได้สิบคือศูนย์นะครับ ห้าบวกศูนย์จะได้ห้า เพิ่มเป็นหกและเพิ่มเป็นเจ็ดนั่นเองฟันธงไปที่หลักหน่วยสามตัวนี้ นะครับทีนี้เราไปเลือกหลักสิบมาแค่ตัวเดียว นะครับที่จริงสิบห้าชุดก็ไม่เยอะนะครับ แต่บางคนอาจจะมีทุนทรัพย์น้อยนะครับไม่สามารถที่จะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลได้หลายๆใบนั่นเอง เราก็ต้องย่อส่วนมาให้เหลือแค่ สามชุดนะครับ จุดนี้บวกกันได้สิบคือศูนย์นะครับตำแหน่งนี้มีที่ไปที่มานะครับเดี๋ยวใครอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับชอบแนวคิดแบบนี้เดี๋ยวจะบอกให้ว่าตัวนี้ เอาตัวไหนมาวาง นะครับศูนย์บวกแปดได้แปด แปดตัวแทนสามนะครับผลบวกของห้านั่นเอง นะครับทีนี้เรามาเลือกตัวเลขกันตัวไหนที่มาพร้อมกันตัวนั้นจะเป็นตัวที่เด่นที่สุด ก็คือเลขแปดนั่นเองจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น เรานำเลขแปดไปวางข้างหน้า แบบนี้ แบบนี้แล้วก็ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลสามใบสามตัวเลขนั่นเอง คิดจากหนึ่งเมษายนนะครับออกวันที่สิบหกเมษายน แปดห้า นะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับที่ผมได้เขียนมานี้ มาจากกองสลากเขาตักเขาตวงมานะครับไปเช็คดูได้เราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงได้นะครับ จุดการคำนวณทุกจุดนะครับเราใช้จุดเดิมนะครับเป็นจุดขยันออกนั่นเองนะครับแบบนี้ถูกแปดห้า แบบนี้ นะครับหวังว่าทุกคนคงจะพอทำได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับ และไม่มีใครรู้ด้วยเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเองนะครับสูตรมีความแม่นยำนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เอาไว้เป็นแนวทางนั่นเอง นะครับเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ได้นะครับมีจุดเดียวสำคัญที่สุดคือจุดนี้เราต้องรู้ให้ได้ เราจะต้องเลือกแค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับถ้าทำให้ดูตอนนี้อาจจะเป็นการแนะนำหรือว่าชักชวนให้ทุกคนไปเล่นเพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อยากได้แนวคิดแนวทางแบบนี้ไปเสี่ยงสลากก็ ทักมาหาผมได้ ตามเบอร์นี้ นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือจะโทรมาก็ได้ถ้าไม่มี ไลน์ นะครับโทรมาก่อนก็ได้โทรมาคุยปรึกษากันก่อนได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเกี่ยวกับการคำนวณตัวเลขเรื่องสูตรหวยนะครับ ติดต่อได้นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ นี่เป็นอดีตไปแล้วนะครับทีนี้ดูอนาคตอนาคตก็คือวันข้างหน้านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะคิดงวดวันที่ สิบหกเมษายนนะครับไปออกวันที่ สองพฤษภาคืองวดหน้านะครับทุกคนจะได้ไปหาล็อตเตอรี่เอาไว้แต่เนิ่นๆได้นะครับใกล้ๆจะหายากมากนะครับห้า หก แปดตั้ง นะครับจุดเดิมนะครับหลักร้อยครั้งที่สองนะครับหลักสิบหลักหน่วยบวกกันนะครับ หลักหน่วยสองตัวล่างหลักสิบครั้งที่หนึ่งของเลขหน้าและหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองนะครับ สองมาตั้ง นะครับห้าบวกสี่ได้เก้า ห้าบวกหนึ่งได้หกตรงนี้ห้าบวกศูนย์ได้ห้าก็มาตั้ง บวกลงมานะครับได้เจ็ดตรงนี้ได้ห้านะครับเจ็ดบวกห้า สิบสองก็คือสองนั่นเองสองเพิ่มเป็นสามนะครับ สามเพิ่มเป็นสี่นะครับตรงนี้เป็นเลขสี่นะครับสี่เป็นห้า ห้าเป็นหกนั่นเอง นี่คือหลักสิบนะครับสองตัวล่างรัฐบาลงวดวันที่สองพฤษภาคม สองนะครับบวกกันได้สามนะครับ สอง สามได้ห้านะครับห้าเป็นหก หกเป็นเจ็ดนั่นเองนี่คือหลักหน่วยที่เราฟันธงให้นะครับวันที่สองพฤษภาคม เพราะฉะนั้น ใครอยากจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลตอนนี้ เราสามารถที่จะเลือกตัวที่มีห้า หก เจ็ดข้างหลังได้ นะครับมีโอกาสถูกได้นะครับผมส่วนหลักสิบให้ติดกลุ่มนี้ไว้นะครับกลุ่มนี้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราเลือกทั้งหมดได้บางคนจับคู่ไม่เป็นนะครับสิบห้าคู่ผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเป็นหลักสิบแล้วก็ห้า หก เจ็ดเป็นหลักหน่วยนั่นเอง ลองพิจารณาดูนะครับนี่คือเลขกลุ่มสิบห้าคู่ นะครับวันที่สองนะครับวันที่สองพฤษภาคมก็คืองวดหน้านั่นเอง นะครับหกแปดนะครับสิบห้าคู่ทั้งหมดนะครับสิบห้าคู่ นะครับแต่ถ้าอยากรู้ว่าเลขสามชุดภายในนี้เราจะเลือกตัวไหนออกมานะครับ เราจะต้องได้สูตรไปนะครับสูตรการคำนวณนะครับ เราจะมีวิธีการบอกนะครับว่า ตัวนี้เอาตัวไหนมาวางนะครับบวกได้เท่าไหร่ก็ใส่ตัวแทนเข้าไป นะครับใส่ตัวแทนเข้าไปนะครับแล้วก็ จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่มาพร้อมกันนะครับเอามาใส่ข้างหน้าตรงนี้นั่นเอง นะครับผมเรามาลุ้นกันนะครับวันที่สองพฤษภาคมว่า ชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแต่ถ้าใครสามารถที่จะ ไปเลือกได้ทั้งหมดก็ตามนี้ได้เลย นะครับ ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นะครับมีทั้งสูตรสามตัวและสองตัวนั่นเองส่งไปให้คิดคำนวณนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ เวลาเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เสี่ยงแต่พอหอมปากหอมคอนะครับคนเราจะถูกได้ใบเดียวก็ถูกได้นะครับผม ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ เวลามีสูตรดีจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ